จำเรียบสวด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ นี่ก็มาสวนครับ พามาดูอ่า ระบบ โซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็ บาดาลนะครับ submerse นะครับ ที่สวนอ่าของผมเองนะครับ ที่มาติดตั้งอ่าตั้งแต่ อ่าประมาณสองวันที่แล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำคลิปวันที่ติดตั้งนะครับ นี่ก็เลยมา อ่าทำคลิปที่หลัง นะครับ อันนี้เป็น อ่า submerse หนึ่งแรงม้านะครับ หรือเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ท่อออกประมาณ อ่าสองนิ้ว ผมลดเหลือนิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยว จะพาไปดูน้ำไหล ตอนนี้แดดร่มอ่าลมตกแล้วครับ เมฆบดบังอ่าความเข้มของดวงอาทิตย์หรือว่าแสงนะครับ นี่ครับ ก็ไหล อ่าเต็มท่อนะครับ ถ้าช่วงที่อ่าแดดดีๆนะครับ มีความเข้มของแสง ดีๆ ก็จะไหลเต็มท่อนะครับ จะเติมน้ำ เข้าสระด้านหน้าสวน นะครับ เดี๋ยวพาไปชม ระบบโซลาร์เซลล์ดีกว่า ครับ อันนี้ก็จะเป็น เสาแบบ น็อกดาวน์นะครับ แบบน็อกนะครับ คือสามารถ ถอดออกได้นะครับ ก็คือ เราสามารถขันน็อต ออก สองตัวนะครับ ทางโน้นสองตัวนะครับ ก็ สามารถโยกย้ายได้เลย ฐานผมก็ไม่ได้เทตอหม้อนะครับ หรือเทปูนด้านล่าง ผมก็ไม่ได้เทครับ ก็จะเป็นแบบง่าย เพราะวางแผน ไว้ในอนาคตนะครับ ว่าบางทีเราอาจจะต้องขยับขยายกระท่อม หรือว่าอาจจะขยับขยาย ระบบโซลาร์เซลล์ ให้ใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ อย่างนี้ก็เลยไม่ได้อ่า ทำแบบอ่า ล็อกไว้หรือว่าแบบตายตัวอย่างนี้ครับ ก็คือคิดเผื่ออนาคตไว้ สายก็ระโยงระยางครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด นะครับ อันนี้เป็นแผ่น แผง โซลาร์เซลล์แบบอ่าโพลีนะครับสามร้อยสามสิบวัตต์หนึ่งแผง แล้วก็สามร้อยสี่สิบวัตต์ อ่าสองแผงนะครับ อันนี้ก็คือเอาด้านอ่า ขั้ว อ่าจุดต่อมาไว้ด้านล่าง จะได้หยิบจับต่อง่ายๆนะครับ ไว้ข้างบนทางด้านนู้นก็จะอาจจะ หยิบจับต่อยากนะครับ จะให้ดูน้ำซะหน่อย เมฆไปแล้วครับเรียบร้อย บังดวงอาทิตย์ครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ตามจริงสายนี้ไม่จำเป็นนะครับ ผมบอกไว้ก่อน เนี่ยไอ้สายที่ออกมาจากอ่าที่เราต่อตรงนี้นะที่ผมต่อเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้สายที่ ซื้อเขานะครับ ไอ้ที่เป็นสีแดงสีดำอ่ะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ถ้าเรามีสายเองแบบผมแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะทุกอย่างที่มีก็ได้มาจากสมัย นานแล้วครับ สมัยเป็นเด็กฝึกงาน อ่าขอจากโรงงานมานะครับ โรงงานให้มา เป็นเศษเก่าๆเขา ที่เหลือที่ใช้งานได้นะครับ ก็เลยขอเข้ามากับมาบ้านนะครับ กลับมาอยู่บ้านก็ นี่แหละครับ ได้ใช้งาน แบบนี้ครับ คือมีอะไรก็ใช้นั้นครับผมง่ายๆ อะไรก็ได้ที่ใช้แทนกันได้นะครับ สายกราวก็ดูครับเนี่ย ยังไม่ได้ต่อเลยยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้อะไรเลยครับไม่ค่อยได้มีเวลามาเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่ค่อยได้มีเวลาก็คือผมแบ่งเวลามาแค่ช่วงที่จำเป็นมาอย่างเงี้ยครับเช่นมาเปิดปิดน้ำครับ นี่ก็ทำเป็นแบบคัทเอาท์ปิดเปิดนะครับ คัทเอาท์ก็ ไม่ได้ซื้อครับเขาให้ ไปทำงานตรงนั้นเอาไปทำงานบ้านนั้นเขาให้มาก็ขอบคุณนะครับ ก็เอาสวิตช์ ปิดเปิดมาไว้อ่า ด้านนอกนะครับ ถ้าไว้ด้านในเราล็อกกุญแจก็ เรียบร้อยครับถ้าใครจะมาใช้น้ำอะไรในสวนเราเขาก็ไม่ได้ใช้นะครับคนผ่านไปผ่านมาได้เอาไว้ ล้างไม้ล้างมืออะไรประมาณนี้ครับหรืออาบน้ำก็แล้วแต่ <laughs> นะครับ มาถึงก็ สับคัทเอาท์ขึ้นก็เปิดได้เลยนะครับ <laughs> คือทำให้ใช้ประโยชน์ได้อ่า หลายคนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราเป็นเจ้าของแล้วเราจะ อ่ารักอ่าหวงแหนของของเราไม่ให้คนอื่นมาใช้เลยมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ <laughs> แค่นี้ครับ จะให้ดูน้ำก็ เรียบร้อยไปแล้วเมฆ บังดวงอาทิตย์ นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามอ่า พื้นที่ตรงนี้นะครับที่ผมมาอยู่จะออกมาอยู่ครับจะออกจากบ้านมาอยู่สวนแล้วนะครับ ก็คือพามาชมสวนแล้วก็พาเอ้ยพามาดูระบบโซล่าเซลล์แล้วก็ชมสวนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ เดี๋ยวจะมาทำห้องแล้วก็ทำห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะออกมาอยู่นี่ก็จะมีห้องครัวมีอะไรพร้อมนะครับ มีไฟนะครับ พร้อม <laughs> คืออยู่ได้ครับ ไม่ต้องพึ่งอ่าการไฟฟ้านะครับ ถ้าจะพึ่งการไฟฟ้าก็ใช้ต้นทุนอ่าเยอะพอสมควรนะครับ คำนวณดูแล้วน่าจะมีอ่าประมาณเจ็ดหมื่นนะครับ ผมคำนวณเล่นๆ โอ้เจ็ดหมื่นมากกว่าครึ่งแสนอีกเนาะครับอ๋อพูดถึงงบประมาณเดี๋ยวผมจะพูดถึงงบประมาณในการจัดทำตรงนี้ด้วย ก็คือมันก็ซอฟกว่าซอฟโอ้โห งบประมาณนะครับ ถ้าเราจ้างเขาทำนะครับ ก็ตกไปก็ทุกวันนี้ข้าวของแพงด้วยมันจะอยู่ไหมครับหกหมื่นนะครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะหกหมื่นนะครับหกหกเจ็ดหมื่นไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าทำได้เองแบบผมก็ดีครับ ประหยัดต้นทุนไปโอ้โหลงเป็นหมื่นเลยนะครับ ผมกล้าพูดเลยไม่ปิดบังครับอ่าราคาก็นะครับอ่าไล่ตั้งแต่อ่าเจาะบาดาลนะครับ เจาะบาดาลหมดไปหมื่นอ่าหกพันนะครับหมื่นหกพันนะครับ ทั้งซื้อข้าวซื้อเครื่องดื่มอ่าเลี้ยงช่างด้วยนะครับ หมดไปอีกหนึ่งพันนะครับ เป็นหมื่นหกพันค่าเจาะหมื่นห้านะครับ เลี้ยงช่างด้วยก็หมื่นหกนะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับสามแผง แผงละสองพันแปดนะครับ ก็บวกเอา ตอนที่ผมซื้อก็คือซื้อตอนมันถูกอยู่นะครับ ตอนปีที่แล้วซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ตอนราคาถูกทุกวันนี้ก็ตกไปแผงละสามพันอ่าถ้าร้านขายส่งก็สามพันสามนะครับ แต่ถ้าร้านขายปลีกอยู่แถวบ้านก็น่าจะมีสามพันเจ็ด สามพันแปดนะครับ แล้วก็ submerse กับอ่ากล่อง control นะครับ ที่อยู่ด้านในผมไม่ได้เอากุญแจมาลืมเอากุญแจมาครับ ด้านในก็หกพันห้านะครับ แล้วก็มีสายไฟสายไฟสายนี้นะครับ สายนี้นะครับพันกว่าบาท แท่ง ground นะครับ แล้วก็เบเกอร์กับอ่ากันฟ้าผ่าด้านในด้วยนะครับ ก็แท่ง ground แล้วก็เบเกอร์ก็ สี่ห้าร้อยนะครับ ก็เชือกครับร้อยกว่าบาท <laughs> ท่ออีกนะครับหมดไปพันไอ้สองพันกว่าบาทนะครับก็รวมๆเบ็ดเสร็จก็ตกไปอยู่ที่ประมาณวันนั้นรวมๆดูอยู่ที่ประมาณไม่ถึงสี่หมื่นบาทนะครับ รวมรวมๆนะครับวันนั้น เล่นๆนะครับไม่ถึงสี่หมื่นบาท แต่ถ้าทุกวันนี้ก็ข้าวของแพงนะครับอันนี้คือเปรียบเทียบตอนที่ข้าวของถูกนะครับที่ผมซื้อแผงตอนถูกนะครับ แต่เป็นตอนแพงก็ตอนนี้ก็โอ้น่าจะมีห้าหกหมื่นนะครับ ถ้าทำเองได้ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าบาท ถ้าทำเองได้นะครับน่าจะไม่เกินสี่หมื่นกว่าบาท สี่หมื่นห้าโดยประมาณน่าจะไม่เกินนี้หรอกครับ แต่ถ้าจ้างเขาก็น่าจะตกไปห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาทหรือมีอาจจะมีเจ็ดหมื่นขึ้นอยู่กับอ่า กำลังของอ่า submerse แล้วก็ กำลังของแผงด้วยนะครับ พาไปดูวิธีการจับยึดโครงสร้างนะครับผมก็ ก็คิดทำแบบอาถอดออกได้ก็เอา สกรูเกลียวปล่อยเนี่ยครับ มายิงเอากับฉาก ซื้อฉากมาก็ ร้อยบาทร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยนะครับ แปรก็เป็นแปรหน้าเหล็กหน้าหนึ่งคูณ หนึ่งคูณสองนะครับ ก็เอาแบบบางสุดมา เหล็กก็แพงๆนะครับทุกวันนี้นี่ เหล็กพวกนี้ก็คือเอามาจากสิ่งที่เหลือที่บ้านทั้งหมดเอามาทำโครงสร้างนะครับ ก็คือทำแบบถอดออกได้เนาะ ให้มันอยู่ ไปไหนก็ได้พวกนี้ให้เอาไปตั้งตรงไหนก็ได้เงี้ยครับเวลาเราจะย้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ที่จะอธิบายให้ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวว่าจะทำคลิปอะไรลงให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับผม